กราบขอโอกาสนักปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ เดินจงกรมไปด้วยฟังไปด้วย สบายสบาย ป้าพิกุลจะทำความเข้าใจเรื่องการปฏิบัติ เล็กน้อย การปฏิบัตินี่ เป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่ใช่เรื่อง ซับซ้อนอะไรนะคะ ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติภายในของเรา นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะรู้จักตัวเราหรือจะเรียนรู้ตัวเอง หรือเรียนรู้ธรรมะหรือศึกษาธรรมะนะคะ ก็คือการมาศึกษาตัวเอง อย่างเรามาที่นี่ เราอยากรู้จักตัวเองเนี่ยเรามาเดิน แต่ละก้าวละก้าวให้รู้สึก รู้สึกเท้ากระทบพื้นเท้าสัมผัสพื้น แต่ละก้าวแต่ละก้าวเนี่ยทีละก้าวละก้าว ทั้งวันทั้งวันเนี่ย ใจเราจะมาอยู่กับกาย แล้วมันจะเห็นตัวเอง เห็นมันขี้เกียจเห็นมันเบื่อเห็นมันสงสัย เอ๊ะทำทำไมได้อะไร เห็นมันเมื่อยนะคะเห็นมันล้า เห็นมันง่วงนอน เห็นมันอยากกลับบ้าน ตรงนี้นะคะ เห็นมันคิดไปเรื่อยเปื่อย นี่คือการมาเห็นธรรมะ เห็นแล้วได้อะไร เห็นต้องเห็นนานๆเห็นต้องเห็นบ่อยๆเห็นต้องเห็น ให้มัน ให้มันรู้จักจริงๆนะคะ จิตใจเรานี่มัน มันเบา มันเกวียดแกว่งอยู่ตลอดเวลา มันกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา นะคะ เดี๋ยวอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการฝึก ฝึกบ่อยๆฝึกทีละน้อยละน้อย ฝึกทีละขณะขณะ ไป ถ้าครบเจ็ดวันเนี่ยเราจะเข้าใจเราระดับหนึ่ง นะคะ เราจะไปเรียนตำราหรือไปเรียนโง่เฮง หรือไป ดู ชะตาที่เขาเขียนไว้ราศีที่เขียนไว้ ยังไงก็ไม่ใช่ ก็ไม่จริง ไปให้คนอื่นดูหมอดูดวง นั่นก็ไม่ตรง เขาไม่รู้จักเราจริงหรอก ถ้าเราอยากรู้จักตัวเราเนี่ยมาเดินอย่างนี้แหละ เอ๊ะ แต่มันมาก ใจเราเนี่ยมันหลากหลาย อารมณ์เรามันหลากหลาย ความคิดความอ่านความรู้ความยึดมั่นถือมั่นความผูกพัน หรือความโลภความโกรธความหลง หรือทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนี่มันมีมาก นะคะ มากมันต้องอาศัยการเรียนรู้บ่อยๆเรียนรู้ ไปเป็นวันๆไป เรียนรู้กับธรรมหน้าที่ไป รูปแบบท่านหลวงพ่อเทียนเนี่ย หนึ่งลืมตา มันเป็นธรรมชาติสอง เดิน ให้เดินแบบธรรมชาติที่เราเดิน ให้รู้สึก ตัวรู้สึกเท้าสัมผัสพื้น ตั้งแต่เราเกิดมา เราเดินแต่เรารู้ว่าเราเดินแต่ใจเราไม่มันไม่ได้อยู่การเดินนะคะ เนี่ยมาเดินเพื่อให้เรา ให้เรามาอยู่กับตัวเองให้ใจเรามาอยู่กับกาย แต่ก่อนเราเดินไปไหนนะถ้าเราจะไปตลาดใจอยู่ที่ตลาดละ ถ้าเราจะไปที่ไหนใจมันไปก่อนละไม่ได้อยู่ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง แต่ทีนี้เราจะฝึกให้อยู่ขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งเท้าสัมผัสพื้นแต่ละบาทละบาท แต่ละก้าวแต่ละก้าวง่ายๆแค่นี้ หลักการหลวงพ่อเทียน แต่ก่อนเราเดิน เรารู้ว่าเราเดินแต่ใจเราไม่ได้อยู่กับเดิน เรารู้ว่าเราไปไหนมาไหน แต่มันลืมตัว นะ นี่เราฝึกไม่ให้ลืมตัว ตัวรู้สึกตัวถึงตัวไม่ลืมตัวนี่นะ ถ้าผู้ใดตั้งใจฝึกจริงๆอ่ะจะรู้ว่ามีค่ามาก มหาศาล เป็นอริยทรัพย์ ของเรา ในใจเรานี่มีอะไรนี่ อัศจรรย์มาก ถ้าเราฝึกไปนะเราจะเข้าใจเรื่องใจ การทำงานของใจ การเรียนรู้ของใจ เราจะเข้าใจหมด เพราะฉะนั้น ให้เราท่านทั้งหลายมาที่นี่ให้ตั้งใจ ตั้งใจใส่ใจตัวเอง ตั้งแต่ตื่นมาจนหลับนอน เรารู้สึกตัวไหม แค่นั้น ไม่ต้องวิเคราะห์วิจัย ไม่ต้องสรุปไม่ต้องประเมิน นะคะ ถ้า หลังสี่วันไปแล้วสำหรับผู้ใหม่ จะเริ่ม จะเริ่มอ๋อ เป็นอย่างนี้เอง ทำไปอีกมันก็จะอ๋อไป แต่ถ้า หนึ่งวันสองวันสามวันนี้มันจะเอ อะไรนะเออยู่ตลอดแหละ แต่ให้ตั้งใจทำนะ ถ้าไม่ตั้งใจทำนี่สี่วันขึ้นไปเนี่ยยัง ยังไม่ ยังไม่อ้อ ยังเออยู่ถ้าทำจริงอะสามสี่วันไปก็เริ่ม เริ่มแจ้ง เริ่มเข้าใจ เพราะฉะนั้นทำง่ายๆรู้สึกสัมผัสพื้นแต่ละขณะขณะ เวลายกมือก็ คว่ำก็รู้สึก หงายก็รู้สึก ยกก็รู้สึกหยุดก็รู้สึก รู้ไปขณะหนึ่งขณะหนึ่ง มันไม่รู้ก็ให้มันรู้ มันลืมก็ให้มันรู้ มันหลงก็ให้มันรู้มันรู้ก็ให้มันรู้ สามารถรู้ได้ นะคะแต่ถ้าใหม่ๆนี่มันยัง ยังคลุมเครืออยู่ นะคะ เพราะสติเราน้อยตัวรู้เราน้อย เราต้องฝึกไป แล้วความ ที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติก็คือความต่อเนื่อง ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราต้องหาตัวรู้สึกตัวให้ได้ ต้องมีหลัก นะคะ ปฏิบัติแบบไหนก็ต้องต้องมีหลัก ถ้ามีหลักแล้วมันจะไม่หลงประเด็นไม่หลงทางไม่ออกนอกทาง ไม่ว่าปฏิบัติธรรมไปสำหรับผู้เก่า มันจะเห็นสภาวะอารมณ์หรืออาการทางกายทางจิตหลากหลาย หลากหลายมาก นะ อย่าให้ความสำคัญ จุดที่เรารู้เราเห็น จิตที่เรารู้เราเห็นเปรียบเหมือนของข้างทาง ถ้าเราเดินทางไปไหนเรา ย่อมเห็นของข้างทางนะหลากหลาย ไม่ว่าจะไปไหนไปทางรถทางเรือของข้างทางจะหลากหลาย ไม่ว่าเราจะเข้าป่าเราก็จะเห็นอะไรหลากหลาย แต่เป้าหมายของเราคือเราจะไปไหนนะคะ สมมติว่าเราจะไป ภูเขาลูกนี้ถ้าเรามัว เหลียวดูแลดูของข้างทางแวะดูของข้างทางก็ไม่ถึง นะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน หัวใจของการปฏิบัติก็คือสติสัมปชัญญะที่เราทำอยู่ รู้สึกตัว สติก็แค่ระลึกว่าฉันกำลังเดิน เรากำลังเดินอยู่นะเนี่ย แต่ถ้าเราไม่รู้สึกเท้าสัมผัสพื้น แค่นึกได้ นะคะถ้าเรานึกได้ถ้าเรารู้เท้าสัมผัสหมายถึงว่านี่ เราได้สัมปชัญญะแล้ว นะสติกับสัมปชัญญะอยู่ใกล้กัน แค่ระลึกเฉยๆเป็นสติถ้ารู้ตัวเป็นสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเทียนสอนสัมปชัญญะ ทำความรู้สึกตัวนะทำความรู้สึกตัวนะ ถ้าทำรู้สึกตัวมากๆเราจะเข้าใจด้วยตนเอง ธรรมะ จะรู้ด้วยตนเองไม่ใช่รู้ด้วยผู้ผู้อื่นผู้อื่นทำให้เรารู้ธรรมะไม่ได้เด็ดขาด ใครจะเก่งยังไงก็ให้คนอื่นรู้ไม่ได้เขาจะต้องรู้ด้วยตัวของเขาเอง นะคะ ให้มั่นใจได้เลย ทุกคนมีสิทธิ์รู้ได้ จะมากน้อยเท่าไหร่ไม่เท่ากัน แล้วแต่บุญที่สะสมมายังไงก็รู้ไม่มากก็น้อย นะคะถ้าตั้งใจจริง เจ็ดวันขึ้นไป ท่านหลวงพ่อเทียนรับรอง ป้าพิกุลก็รับรองถ้าตั้งใจ อย่าคุยอย่าคลุกคลี อย่าข้องแวะ แต่ดูก็ บางทีก็บางคนก็ห้ามตัวเองได้ แต่บางคนก็ห้ามตัวเองไม่ได้ แต่ถ้า สติสัมปชัญญะมันติดแล้วหรือมันเป็นแล้วจะคุยก็ไม่เสียไม่คุยก็ไม่เสีย จะทำงานก็ไม่เสียไม่ทำงานก็ไม่เสีย ถ้ามันติดแล้วมันก็จะ พัฒนาของมันเรื่อยๆแต่คนไหนถ้าได้สัมผัส สติสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วจะขยัน คนที่ยังไม่ขยันนี่หมายถึงยังไม่เจอ ถ้าคนเจอแล้วขยันหมดทุกคน ถึงแม้จะเจอนิดหน่อยก็ขยัน เพราะมันอัศจรรย์ นะ อัศจรรย์มาก เรื่องสติหรือความรู้สึกตัว มีจดหมายหลวงพ่อเทียนอยู่ฉบับหนึ่ง มีคนไปเขียนไปถามธรรมะท่าน ท่านบอกว่าความรู้สึกตัวนี้ ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ ใครให้เราไม่ได้ มีค่ามากกว่าเงินทอง ถ้าเราทำแล้วเราจะรู้ว่ามีค่าอย่างไรนะคะ ถ้ามีคนอื่นพูดว่ามีค่ามาก ถ้าเรายังไม่เจอเราก็ไม่เชื่อ ธรรมะนี่ไม่มีใครเชื่อกันได้ง่ายๆหรอก ถ้าคนเจอแล้ว โอ้โห จะซาบซึ้งศรัทธาเลื่อมใสพุทธเจ้ามากเลย นะคะแล้วจะไม่มีทางเลิก คนที่เลิก ยังไม่ ไม่แจ้งยังไม่ชัดเจน ยังไม่มั่นใจ ที่ใครเลิก อยู่มาหลายสิบปีแล้วเลิกนะหมายถึง ยังไม่มั่นใจยังไม่หายสงสัย ผู้ใดมั่นใจและหายสงสัยแล้วเลิกไม่ได้ เหมือนเรามั่นใจการกินข้าวเนี่ยทำให้เราอยู่รอด ให้เราไม่ตาย ถ้าไม่กินข้าวเสียอย่างตายทุกคน อันนี้คือมั่นใจและ ทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ แต่ถ้าปฏิบัติธรรมนะ ถ้าเรามั่นใจว่าชีวิตเราเนี่ย ขาด ธรรมะไม่ได้ขาดปัญญาไม่ได้ ธรรมะก็คือสติสมาธิปัญญาเนี่ย ถ้าถ้าเรามั่นใจตัวนี้นะทุกคนต้องไม่เลิก แม้จะลำบากยากเข็ญจน ไม่มีกินคานอยู่ยังไงเขาก็ปฏิบัติ แม้แต่เจ็บป่วยก็ปฏิบัติได้ ธรรมะ เคลื่อนไหวได้กระพริบตาอ้าปากสามารถกระดิกนิ้วมืออะไรเล็กๆน้อยๆทำได้หมด แต่ที่เรามาทำรูปแบบหลวงพ่อเทียนสิบสี่จังหวะนี้ ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมันเป็น หลักการที่กระตุ้น กระตุ้นให้ตื่นได้ดี นะคะเวลานั่งยกมือขนาดนั่งยกมือ มันยังหลับเลย จิตที่มันตื่นยาก มันหลับไหลมาหลายภพหลายชาติเราต้องมาเพียร เพียรปลุกตัวเอง ปลุกธาตุรู้ให้มันตื่นให้ได้ นะคะ มาที่นี่ ให้พิสูจน์เลย ที่พูดนี้เพื่อให้ความมั่นใจเฉยๆเชื่อไม่ได้ ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองแต่ป้าพิกุลก็ยืนยันอยู่ ไม่ผิดหวัง ถ้าทำจริงไม่ผิดหวัง มันอัศจรรย์มาก ป้าพิกุลไม่เคยคิดว่าเราจะเข้าใจเรื่องนี้ ไม่เคยคิดมาก่อนไม่เคย อยากทำปฏิบัติมาก่อน ย้อนไปสามสิบปีนะไม่มีในสมอง ไม่เคยอ่านหนังสือธรรมะ อ่านแต่นิยาย แย่มากๆนิยายอ่านมาก เช่าอ่านเล่มละบาท จนเขาจะหมดในร้านเขานั่นแหละ อ่านหมด จุดตะเกียงอ่านนะ ตาไม่เสียก็ถือว่าโชคดีละ แต่ก่อนไม่มีไฟฟ้า อ่านแต่นิยายทั้งคืนทั้งคืน ไม่เคยอ่านธรรมะแต่พอมาปฏิบัติธรรมะ ครั้งแรก ห้าวันเนี่ย มันเห็นตัวเองเลยอ่ะตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยเห็นตัวเอง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเทศว่าคนเราเกิดมานะ ยังไม่รู้จักตัวเอง ไม่เคยเห็นตัวเองไม่เคยรู้จักตัวเอง บางคนถึงตายก็ยังไม่รู้จัก ป้าพิกุลคิดว่าเอ๊ะ ครูบาอาจารย์ทำไมว่าคนไม่รู้จักตัวเองเนาะ เขาเรียนหนังสือจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมีบ้านมีช่องมีรถ ว่าเขาไม่รู้จักตัวเองทำไม คิดในใจนะ เสียงในใจ พอปฏิบัติทำไปทำไปทำไป โอ้ยเห็นแต่เจ้าของ สารพัด ลีไปข้างหน้าคิดไปข้างหน้าลีไปข้างหลัง อาการกระวนกระวายแส่สาย สารพัดวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่เราก็ทำทำรู้สึกตัวนี่นะ เห็นไปทำไปเห็นไปทำไป แต่ไม่ทิ้งหลักรู้สึกตัว พอเรารู้สึกตัวไปหลายๆวันหลายๆวันเนี่ย สติสัมปชัญญะเราเริ่มมีมาก พอมันเริ่มมีมากมากมาก มันจะเห็น เห็นในใจเราเป็นยังไงร้อนมัน ดิ้นมันแส่สายมันอะไร เอ๊ะดิ้นเห็นทั้งวันทั้งวัน พอลำทำไปมากมากมาก มีวันหนึ่ง ใจมันไม่มีอะไรเลย โล่ง เบา แล้วก็ สบายมากเลย เพราะว่ารู้สึกตัวแต่ละก้าวเราเราก็ไป ได้สัมผัสสภาวะนี้แล้วว่า เอ้า เราเกิดมาเราทำไมไม่เห็นใจเราสักที พ่อแม่เราทำไมไม่สอน เอ๊ะทำไมไม่มีใครพูดกัน เราก็คิด คิดไปคิดมา มันเห็นได้ยังไง เราเดินทั้งวันทั้งวันทั้งปวดทั้งเมื่อยนี่ไม่เห็นใจ นี้หลังจากวันนั้นมา เราก็ทำไปทำไปยิ่ง โอ้ยิ่งเห็นตัวเอง อยู่กับตัวเอง ได้ ถ้าย้อนคืนหลัง เราไม่เคยอยู่กับตัวเองเลยที่แล้วมา เห็นตัวเองเป็นยังไง ไม่เอาไหนทั้งนั้น ทำผิดคิดผิดอะไรที่แล้วมา ไป เที่ยวไปกินไปอะไรที่ใช้ชีวิตไม่อะ หาแก่นสารไม่ได้อะ เพราะป้าพิกุลไม่มีครอบครัว ตัวคนเดียว อยากทำอะไรทำหมด เพราะฉะนั้นเราเลยว่าโอ้เราโชคดี ที่เรา มีทางเลือก มาปฏิบัติธรรม เคยพูดไว้แต่ สองสามปีก่อนที่ปฏิบัติ ได้สักสองสามปีบอกเราโชคดีที่สุดในโลก มันจะย้อนสงสารตัวเองที่ชีวิตแล้วมา วันหนึ่งวันหนึ่งคิดจะไปนั่นจะกินนั่นจะซื้อนั่นจะขายนั่นจะ อะไรสารพัด โอ้โห วุ่นมากเลย แต่พอทุกวันนี้นะ มันเหมือนไม่มีไม่มีใจ มันเหมือนเราไม่คิดอะไร แต่ก็รู้หมดไม่ได้ไม่คิดนะ แต่แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมันสับสนวุ่นวายอะไร สารพัดละพี มันจะเห็นความต่าง จากเราคนเดิม ปฏิบัติไปเป็นเดือนเป็นปีปีหนึ่งปีสองปีสามไปมันจะเห็นเราต่างเรื่อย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  ต่างจากเราคนเดิมดีกว่าเราคนเดิม คนที่หนึ่งเป็นยังไงคนที่สองเป็นยังไง มันจะเห็นคนที่สามคนที่สี่ พอปฏิบัติได้สักห้าปีนี่ ก็ไปหลายที่ไปกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดิเรก หลังจากนั้นก็ ทิ้งบ้านเลย ไม่มีใครทำกับข้าว ให้พระเจ้าพระสงฆ์ หลวงพ่อดิเรกว่า มาช่วยทำกับข้าวให้พระน้อย ก็เลยตัดสินใจมาช่วยทำ เลยถลำลึกมาถึงวันนี้ ไม่ได้กลับไปอยู่บ้านเลย แต่ พอเราอยู่อย่างนี้นะ มันเหมือนคน ไม่มีอนาคตเหมือนไม่มีทางไป เหมือนไม่มีทางออกเหมือนไม่มีทางเลือก ดูภายนอกผิวเผิน แต่ใจมันนี่ ดีมากเลย ไม่เดือดร้อนอะไรเลย ไม่ไปข้องแวะกับใครเลย เราก็คิดย้อนหลังว่าโอ้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ คือ ทุกน้อยไปทุกวันทุกวัน ทุกลดไปทุกวันทุกวัน อุปทานอะไรที่มัน เคยพันผูกพันการจิตใจ พัวพันจิตใจเนี่ย มันก็หายไปหายไป ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นไปได้ พอถึงวันนี้ แต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าธรรมะเป็นยังไง ก็ทำทำแบบไม่รู้นั่นแหละ แต่พอมันทำจริงๆเนี่ย เจ็ดวันขึ้นไปมันเปลี่ยนแปลงเลยนะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะชีวิตเรา แต่นั้นมันต้องเปลี่ยนหลาย เพราะเรา มันมีหลากหลายในเรา แต่แค่ป้าวิกุลว่าปฏิบัติธรรมไม่ยาก ง่ายๆแต่ต้องใส่ใจแล้วทำจริงเรารักที่จะทำจริงๆแต่ก่อน ไม่ว่าค้าขายไม่ว่าทำงานอะไรเนี่ย หาความรู้สึกตัวได้หมดเลย ไม่หลงงาน การไปไหนมาไหนนี่กายกับใจอยู่ตัวเองได้ เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ให้ทำ ซื่อๆทำเฉยๆอย่าอยากอย่าเอา ตราบใดเรายังมีความเพียรอยู่เนี่ย กิเลสตัณหา ราคะ ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนโลภโกรธหลงพวกนี้ มันจางของมันเอง นะคะ หลักสูตร ของพระพุทธเจ้าหรือของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านให้ไว้เนี่ย มันอัศจรรย์ ทำจุดจุดเดียวมันคุมไปทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปจัดการ ไม่ต้องไปพลิกแพงอะไรมันเลย ทำไปซื่อๆทำไปเฉยๆขนาดหนึ่งขนาดหนึ่ง แต่ที่แน่ที่ มีอุปสรรคก็คือ เวทนารุนแรง อารมณ์แปรปรวน บางทีเราจะทน ทนอารมณ์พวกนี้ไม่ได้ แต่ อารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวเขามา แค่เราทนตัวเองได้เท่านั้นแหละ จิตเราจะแกร่งเราเข้มแข็ง บางคนเดินไม่เท่าไหร่ก็เปลี่ยนเดินไม่เท่าไหร่ก็เปลี่ยน อันนี้เรายังทำตามอารมณ์อยู่ นะคะ พยายามฝืนฝืน แต่ถ้าเป็นอายุมาก ก็ไม่ว่ากันทำตามอัตภาพ นะ อุดัยอายุมากก็ทำตามอัตภาพ ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แต่ถ้าอายุน้อยๆเราควรจะฝืน นะคะ เพราะฉะนั้น ทำง่ายๆทำไป มันจะค่อยๆค่อยๆเข้าใจด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่คนอื่นทำให้เราเข้าใจนะคะ อย่างพระพิกุลพูดมานี่ก็เพื่อให้ความมั่นใจว่าพิสูจน์ได้ด้วยตนเองจริง ในระยะเวลาไม่นาน เจ็ดวันขึ้นไปเราสามารถ เข้าใจได้ระดับหนึ่ง สัมผัสได้ระดับหนึ่ง นะคะ วันนี้ป้าพิกุลก็ให้ข้อคิดและฝากทุกคนทุกท่าน อย่าหลงประเด็น ทำจริงๆทำด้วย ใจรักทำด้วยความเต็มใจ อย่าออกนอกทางเดินให้ตรงทางคือรู้สึกตัว ถ้าเวลาสภาวะมันเกิดเบาบ้างหนักบ้างรู้สึกตัวไว้ อย่าให้ ใจเราไปคล้องแวะสภาวะหรืออารมณ์ต่างๆมันเป็นเช่นนั้นเอง ไม่ต้องไปแก้ไข อย่าหลงประเด็นไว้ ตอกหลักนี้ให้แน่นคือรู้สึกตัว บางทีนะ มันเป็น พระอืดพระอม สารพัดแปรปรวน บางคนป่วยเลยบางคนอาเจียนเลย เขาเรียกมันสำลอก สำลอกอารมณ์ที่เราเก็บไว้ในใจมันจะออกมา จากมันบางคนร้องไห้ทั้งเจ็ดวันเลย พอกลับบ้าน วันหลังมาอีก เราถามมาเอา ร้องไห้ทุกวันทำไมมาเขาบอกกลับไปบ้าน เขาเปลี่ยนแปลงได้เยอะเลย นะพิสูจน์ตั้งใจทำ ขอให้ทุกคนทุกท่านเข้มแข็งนะคะ ชนะใจตัวเองในเร็ววันนี้ให้ได้เถิด เดี๋ยวเรา จะประทักษิณนะคะ เดี๋ยวกลัวฝนตก วันพระนี่เราจะประทักษิณทุกครั้ง เพื่อ มีพิธีพิธีกรรมที่พิเศษ บูชาพระรัตนตรัยนะคะ คือประทักษิณสามรอบแล้วก็ ให้รู้สึกตัวเป็นหลัก รอบที่หนึ่งก็สวดพุทธคุณรอบที่สอง ก็สวดธรรมคุณรอบที่สามก็สังฆคุณ แต่ อย่า หลงการสวด นะคะ เราสวดได้อยู่แล้วแต่อย่าลืมรู้สึกตัว สวดไปด้วยรู้สึกตัวไปด้วยได้สองอย่าง ได้ประทักษิณแล้วได้รู้สึกตัวไปด้วย ทำอะไร มีสติทุกอย่างจะไม่ขาดทุน เราจะได้เป็นนิสัย ติดตามตัวเราไป จะไปทำการทำงานสามารถรู้สึกตัวได้ นะคะ